ผลปัจจุบันครับ
ฝนปัจจุบันว่ายังไงมันทิศทางไหนวะเลยเอาเรดาร์เหมือน
ขอพยาว่า
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ภาพเป็น ลงบ้าง
นี่ผลปัจจุบันครับตกเมื่อสักครู่ครับ
เอาอันนี้เอา
812
มีขึ้นตรงลาดบุรีได้ไหมสวัสดีครับพวกเรา เช้านี้เลยไม่ได้ไปวิ่งเลยนะ เมื่อเช้าตื่นมาตี 3ก็ตกฝนตกหนักหลายจุดในกรุงเทพมหานครนะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย นะเมื่อคืนนี้ก็ตกหนักหลายที่ไม่รู้ว่าเราได้ รู้สึกกันไหมนะแต่ว่าก็ตก100 กว่ามิลนะ มาแบบไม่รู้ตัวเลยนะเมื่อคืนนี้ถ้าใครอยู่เนี่ยฮะปทุมวันเนี่ย111 มิลนะปทุมวัน แล้วก็มีราชเทวี97 มิล บางกอกน้อย92ราชเทวี83ห้วยขวาง82พญาไท80 มิล พระนคร78ก็ตกในกรุงเทพชั้นในเป็นหลักในฤดูแผนที่ดิแผนที่ที่มันแดงๆอ่ะไอ้แผนที่ลงมาเลื่อนลงมาเนี่ยเนี่ยนะถ้าสังเกตเนี่ยฝนจะตกอยู่ในกรุงเทพชั้นในเลย นะอยู่ฝั่งกรุงเทพนะฝั่งขวาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตกหนัก ด้านในด้านในก็ดีอย่างว่าเรามีกำลังสูบค่อนข้างดีนะ อันนั้นเดี๋ยวเช้านี้ต้องเช็คให้ดีนะเอาเดี๋ยวสภาวะฝนปัจจุบันก่อนก็จะมีฝนก่อตัวในพื้นที่นะ ตรงบางนางั้นใครอยู่แถวบางนาวันนี้ก็เช้านี้จะเจอฝนอยู่นิดหน่อย แล้วก็จะมีฝนไม่เคยหย่อมๆเฮ้ยแล้วฝนบางนานี่เป็นไงวะเนี่ย ไปต่อป่ะ
คนบางนาเครื่องตะวันออกครับน่าจะ
มันวิ่งที่ไหนเนี่ย
ได้ตะวันตกครับตะวันตกตะวันตกครับ
วิ่งไปตะวันตกใช่ไหมวิ่งลงล่าง
ตก
อ๋อวิ่งไปตะวันตก แล้วตอนนี้ถ้าเกิดจะมีปัญหาก็มีที่บางนาเป็นหลักที่จะตกเช้านี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพก็ฝนหยุดแล้วแต่ถ้าเกิดดูน้ำท่วมเมื่อคืนนี้ท่วม57จุดนะ ตอนตี 1ตี 2เนี่ย57จุดนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลดไปเกือบหมดละเหลืออยู่อีกประมาณ8จุดใช่ไหมลองดูอันแรกเลยดิอันนี้เขาเรียนตามอะไรอ่ะ เรียนตามเวลาเหรอ
การตรวจสอบ
วันนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยก็คือตั้งแต่เนี่ยคลองเตย พระราม4พระราม3เนี่ยเยอะมากนะเมื่อคืนท่วมไป57จุดเดี๋ยวตอนนี้เหลือแค่ 7-8 จุดลองจุดที่ท่วมปัจจุบันหน่อยดิ วันเช้านี้เอาช่วยโผล่ไปหน้าบ้านหน่อยนะตรงไหนที่น้ำท่วมบอกเอารูปเมื่อกี้รูปใน รายงานน้ำท่วมอัตโนมัติอ่ะ
เต็มผิวแล้วก็การสัญจรก็ค่อนข้างจะ มีปัญหากับรถเล็กนะพยายามต้องแจ้ง ทาง
โอเคก็ยังมีจุดที่ท่วมอยู่5 สถานี
แจ้ง พิจารณาพักปิดจราจรได้ก่อนพักปิด
ตรงไหนนะตุ้ยบอกตุ้ยถามตุ้ยตรงไหน
หลักๆตรง
เอาคุณดูรูปดิดูกราฟดิ ดูกราฟขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป กราฟแดงๆอ่ะไอ้ลงมานี่แหละเพราะตอนนี้นะครับก็มีประชาสุขยังท่วมอยู่นะ เฮ้ยประชาสุขท่วมเหรอเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
20 เซนนะ รัชดาภิเษกตรงมราชภัฏ20 เซน แล้วก็มีประชาอุทิศ15 เซนตรงห้วยขวางสำนักงานเขตห้วยขวาง แล้วก็มีสารแดงมี15 เซนนะ แล้วก็มีราชดำริ14 เซน ก็ต้องระวังนะเช้านี้ใครจะเข้าไปเหนือแต่ว่าก็ลงไปเยอะเมื่อเช้านี้ราชดำริตอนตี 3ประมาณ25 เซนตอนนี้เหลือ13 เซนนะแล้วก็มีรัชดาภิเษก10 เซน แล้วก็มีห้วยขวาง5 เซนเมื่อคืนมี 5.7 จุดตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ5 จุด นะครับสถานการณ์ก็เดี๋ยวขอเวลานิดนึงแต่ว่าเราพร่องน้ำไว้รอก็ทำให้น่าจะลงได้เร็วเพราะตอนนี้ที่ต้องระวังได้เป็นราชดำริรัชดานะตุ้ยเขาบอกมึงออกที่ไหนเมื่อกี้ตุ้ยเขาบอกที่ไหน
พอตรงก็อยู่ที่
ตรงตู้อยู่ที่รัชดาค่ะหน้าศาลอาญา
หน้าสาย
หนักเหรอ
หนักครับ
ค่ะค่อนข้างหนัก
อ่ะ แล้วลงยัง
รถเล็กน่าจะผ่านไม่ได้เลยครับ
รัชดาศาลอาญามีรูปไหมเอาขึ้นหน่อยดิ ลองดูกล้องนี้งั้นตรงรัชดาศาลอาญาต้องระวังเดี๋ยวไปดูหน่อยดิอ่ะเฮ้ย โอเคนะครับตอนนี้ต้องมันเช้านี้ใครเดินทางก็จะมีจุดที่ต้องระวังก็คือแถวรัชดาภิเษก หน้าศาลอาญานะ แล้วก็ ตรง ศาลาแดงแล้วก็มีประชาอุทิศหน่อยนึงแล้วก็ราชดำริแต่เมื่อคืนที่ลงที่ปทุมวันหนักเลย111 มิลไม่เคยเจอนะราชปทุมวันก็แต่ว่าในเมืองผมช่วยอีกแป๊บนึงก็ลงนะครับเอาใครมีตรงไหนที่ท่วมก็แจ้งมานะ แต่เมื่อคืนนี้อันนี้ไม่ใช่น้ำเหนือนะไม่ต้องกลัวนะอันนี้ไม่ใช่น้ำเหนือนี่คือน้ำฝน นะครับน้ำเหนือก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรริมแม่น้ำเนาะ เมื่อคืนก็ลงประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่งแต่ก็ลงแรงแล้วก็ลงเร็ว ใช่ไหมแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแต่ลงหนักเข้มข้นมากฝนตกฟ้าร้องด้วยเมื่อคืนนะ โอเคแล้วเช้านี้ผมก็เลยต้องหยุดการวิ่งเพราะว่าตอนแรกแต่วิ่งแล้วก็คงท่วมเพราะว่าเราวิ่งแถวปทุมวันก็เลยมาดูสถานการณ์นั้นเดี๋ยวลงมาดูแล้วตอนนี้รัชดาภิเษกหน้าศาลอาญา ระวังนะครับแล้วก็ตรงแถวราชดำริก็ยังมีท่วมอยู่ 13-14 เซนนะแล้วก็มีประชาสุขประชาสงเคราะห์ นั้นเช้านี้ก็ฝากนิดนึง
ไม่ดีเดี๋ยวลงมา ไม่รู้เดี๋ยวต้องลงมา
โอเคครับตรงไหนมีตรงไหนแจ้งมานะเนี่ยประชาสุขใช่เดี๋ยวต้องมาดูประชาสุขหน่อย
ถ้าบอกอาภาภิรมย์ขยับ
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่แล้วขอเวลาอีกสักชั่วโมงอ่ะน่าจะดีขึ้นนะ
จะได้
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ด้วยนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่บางนาก็ระวังนิดนึงนะบางนามีฝนเข้านะแต่ว่าก็กำลังพัดออกไปทางตะวันตก นะบางนามีฝนเข้านิดนึงนะตรงนี้ก็คือแถวบางนา เนี่ยนะ แต่ว่ากำลังมุ่งไปทางตะวันตกก็มุ่งไปทางฝั่งธนอยู่จุดอื่นก็ยังไม่มีนะตอนนี้ก็เดินทางเช็คข้อมูลนิดนึงนะครับเฮ้ยเรารูปขึ้นไม่ได้เหรอราชดำริมีไหม
นี่ครับหน้าศาลอาญา
หน้าศาลอาญาอยู่ไหน
ครับลุงขวาง
เนี่ยเหรอ
ครับ
อันนี้มันซอยอะไรเหรอ
ซอยอาภาภิรมย์ครับ
อ๋อ
รัชดา32
ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ
มันแต่มันยาวเข้าไปข้างในซอยแล้ว
มันจะยาวไป
อ๋อเป็น
ตรงแยก <laughs>
ราชดำริมีไหม แล้วประชาสุขทำไมทั่วไปเนี่ยประชาสุข
ต้องเปิด
ห้าแยกลาดพร้าวเป็นไง
<laughs> ไม่แยกลาดพร้าวน่าจะแห้ง
พี่ตุ้ยเขาอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงแยกรัชดา
ยุ
โอเคลงไปรัชดาดีกว่าตกลงมีรถหรือไปไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านรองมารับค่ะ
อ่ะใครมารับ
ถ้าลอง
ท่านรอง
น้องตุ้ยมารับ
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปหาแกเลย
ครับ
ขอบคุณมากนะกะทิ
ครับ
สบายดีนะ
สวัสดีครับ
ได้นอนไหมเมื่อคืน ได้นอนไหมตั้งแต่ตีหนึ่งยังไม่นอนเลย แล้วคนแจ้งเข้ามาเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับ
โอเค พระรามสี่หน้าวันแบงคอกเป็นไงเนี่ย
วันแบงคอกครับ
สมุทรปราการเอ๊ะเมื่อกี้ก็ส่งมาอยากรู้ว่ามัน แยกบางนาท่วมไหมไม่ท่วมนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ชอบครับไม่ชอบ
ร่วมเป็นกลุ่มเดียว
เพิ่มเติมครับผม โรงพยาบาลตำรวจนะครับผม
ตำรวจท่วมยังไงวะ
หน้าอันเมื่อกี้ท่วมครับผมแต่ตอนนี้แห้งไปแล้วครับ
ที่ไหนนะ
โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็คือแล้วอันนี้แห้งแล้วเหรอเอาในอัปเดตดิอัปเดตเดี๋ยวดิ
แห้งแล้วครับ แต่ว่ามันน่าจะ
ค้างเหรอ
ค้างอยู่ครับแต่ต้องให้หน่วยเข้าไปเคลียร์ขยะครับ เนี่ย
ก็ลงมาอีก2 เซน
แต่ว่าหน้างานแห้งแล้วครับตอนนี้
แล้วจ่ายพิเศษทำไมท่วมเยอะขึ้นวะเมื่อกี้มันไม่ถึง20 เซนเนี่ย
มันน่าจะสูงขึ้นไปครับ
เหรอโอเคเอาต้น
ไม่หนักเลย
วันนี้ต้องระวังรัชดาพิเศษนะครับเพราะนั้นเป็นตัวสำคัญเดี๋ยวต้องรีบลงไปเร่งดูก่อน
03911
โอเคทวีวัฒนาไฟดับป่ะเดี๋ยวไปก็ถือว่า ลงแรงแต่ว่าก็ลงไปแห้งไปหลายจุดแล้วเมื่อคืนนี้57 จุดตอนนี้เหลือประมาณ5 จุด ถนนหลัก อ่ะผมไปก่อนนะ
ว.4 ถนนอยุธยาช่วงข้างโรงเรียนสันติราษฎร์
ขอบคุณมาก จะกินอะไรกะทิเดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
ช่วงฝั่งขณะนี้น้ำแห้ง
ไม่กินใช่ไหมเช้าจะกินเลยเช้าจะกินเลยไม่ดีกับสุขภาพกินเยอะแล้ว
ไม่หมดเลยครับ เมื่อเช้าที่ถึงอย่างกันครับ
นะเอ๊ะ ได้กินอะไรกันยัง
ยังครับ
เอามาต้องโกแล้วเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ได้ครับ เดี๋ยวผู้ว่ามาประชุม
เดี๋ยวพิซซ่าหายอีก คราวที่แล้วใครซื้อว่าพิซซ่าหายใช่ไหม
พี่
ไอ้กะทิกินระหว่างทาง
ลืมกระเป๋าตังค์แล้ว
ว่าลืมบอก
อะไรนะ
ลืมกระเป๋าตังค์เลย
ลืมบอกตังค์นะ ไม่ลืม
จะปล้นอยู่เนี่ยจะปล้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้โป้ยครับ
โอเคไปขอบคุณมากทุกคนนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูที่รัชดาก่อนเขาจะมารับผมใช่ไหม
เดี๋ยวลองมารับครับ
สุขุมวิทน้ำลงหมดแล้วโอเคตอนแรกท่วมเกือบทุกซอย อารีไม่น่าท่วมมั้ง
ไม่เอา
รัชดาลาดพร้าวค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับอาลีไม่มีครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูรัชดาก่อนเอ๊ะรัชดาเราก็ทำไปเยอะนะ ระบบมันยังไม่เสร็จเหรอ
มันมีปัญหาอยู่
เพราะหน้าศาลเราก็ทำไปตั้ง 7-8 โครงการ
ใช่
ทำไอ้
ยังอยู่ยังทำไม่เสร็จ
ท่ออยู่ในซอย
ท่อครอสใช่ป่ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปจะให้ตุ้ยอธิบาย
ตรงคปภ
อ๋อโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันขอบคุณมากทุกคนนะเดี๋ยวเอาขนมมาฝาก
ท่านรองกำลังมานะคะยังไม่ถึงนะคะท่านรองกำลังขับรถมา
อันนี้ ใคร
น้องตุ้ย
ขับมาเอง
ใช่
ไม่เดี๋ยวรอข้างล่างได้ขอบคุณมาก โอเคครับ ไป
ใช่ค่ะมา
โอเคนี่อยู่สำนักระบายน้ำดินแดงนะ เมื่อเช้าต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะ ว่าจะไปวิ่งแต่ว่าก็ต้องมาดูน้ำก่อนสำคัญกว่าเยอะ โอเค เฮ้ยประตูไม่เปิดเอา โอเค อันนี้ก็ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมเราเขาก็ทำงานทั้งคืนแหละ เมื่อคืนก็ฟ้าร้องนะ ฟ้าร้องแรงเลย โอเคครับเดี๋ยวจะมีอะไรจะรายงานให้ทราบอีกทีนะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูตรงรัชดา แล้วตรงไหนมีตรงไหนก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวได้ไล่ดูอีกทีโอเคขอบคุณมากครับ